พระถังซัมจั๋งได้เป็นพระตอนอายุ 13 โดยที่ไม่ต้องสอบ จากนั้นมาเนี่ยพระถังซัมจั๋งก็เริ่มเดินทาง แต่ตอนนั้นราชวงศ์ถังห้ามออกนอกประเทศ แล้วมันเกิดสงครามขึ้นมา ก็มีการอพยพหนีกันไปผลปรากฏว่าพระถังซัมจั๋งก็มีโอกาสได้ออกเดินทางไปต่างประเทศ พอกษัตริย์รู้เนี่ยก็ออกจดหมายเวียนเลยว่าใครเจอพระถังซัมจั๋งให้จับกลับมา เมื่อก่อนเมืองจีนยังไม่ได้รวมเป็นแคว้นเดียว ก็ต้องเดินทางผ่านหลายหลายประเทศจนกระทั่งไปถึงเมืองเกาชางนู่นเลยฮะตะวันตกปัจจุบันนี้ก็คืออุรุมุฉีแคว้นซินเกียงตรงนั้นก็เลยได้เป็นเหมือนพี่น้องร่วมสาบานกับจักรพรรดิแคว้นนั้นมีโอกาสได้รับเงินสนับสนุน แล้วก็เอกสารเกี่ยวกับการเดินทางจนกระทั่งไปถึงที่อินเดีย แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองเกาชาง 3 เดือน เดินทางโอ้โหรอนแรมผ่านทะเลทราย ผ่านภูเขาหิมะ ถ้าเกิดไปผ่านเมืองไหนที่เป็นศาสนาพุทธเขาก็ช่วยเหลือให้ความคุ้มครองดูแล ถ้าไปผ่านเมืองไหนที่ไม่ได้นับถือศาสนาพุทธก็อาจจะถูกจับเป็นตัวประกันหรืออะไรต่างๆ แต่ท่านก็รอดมาได้ เดินทางทั้งทะเลทรายทั้งภูเขาหิมะทั้งอะไรต่างๆ กว่าจะมานาลันทาที่อินเดีย เจ้าอาวาสที่วัดนั้นเนี่ยมีจิตรอพระถังซัมจั๋งอยู่ มันก็เป็นอะไรที่อัศจรรย์เหลือเชื่อ พระถังซัมจั๋งก็ได้เป็นศิษย์คนสุดท้ายของเจ้าอาวาส